สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครู Phornthip Seesuay ครูประจำวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นป .3 บทที่ 7 การคูณ หัวข้อวันนี้ก็คือโจทย์ปัญหาการคูณค่ะ จากที่นักเรียนได้ทราบแล้วว่า ขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาก็คือวิเคราะห์ปัญหา วางแผนแก้ไข แก้ปัญหา แล้วก็ตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะ มานักเรียนดูหน้า 263 ค่ะ ตัวอย่างนะคะ ร้านค้ามีดินสอ 3 กล่อง แต่ละกล่องมี 144 แท่ง ร้านค้ามีดินสอทั้งหมดกี่แท่ง โจทย์ถามอะไรประโยคที่มีคำว่ากี่มาเขียน นั่นก็คือร้านค้ามีดินสอทั้งหมดกี่แท่ง โจทย์บอกก็คือสิ่งที่เหลือก็คือ ร้านค้ามีดินสอ 3 กล่อง 1 กล่องมี 144 แท่งนั่นเอง ทีนี้เราจะหาคำตอบได้อย่างไร ดินสอ 3 กล่องเนี่ยแต่ละกล่องเป็นยังไงคะ มีจำนวน 144 แท่ง เป็นไงเท่ากันไหมแต่ละกล่อง แต่ละกล่องมีเท่ากัน ดังนั้นเราจะหาได้โดยการนำ3คูณกับ 144 เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ3คูณ144 เท่ากับจำนวนใด วิธีทำ เราก็คูณเลยค่ะ เอาเลขมากมาก่อน ร้านค้าเป็นไงคะ มีดินสอกล่องละ 144 แท่ง ร้านค้ามีดินสอนะคะ 3 กล่อง ดังนั้นร้านค้ามีดินสอทั้งหมดก็คือในประโยคการคูณ ประโยคที่มีคำว่ากี่ แต่เราไม่เอาคำว่ากี่นะคะ เพราะคำว่ากี่มันเป็นประโยคสัญลักษณ์นั่นเอง ร้านค้ามีดินสอทั้งหมด 3คูณ144 เท่ากับ ไปคูณในเศษกระดาษค่ะ 3 4 12 ใส่ 2 ทด 1 3 4 12 ใส่ 2 ใส่ 2 ไหม ไม่ใส่ บวกตัวทดอีก 1 เป็น 3 นะคะ แล้วก็ 3 1 เป็น 3 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 4 งงไหมคะ 3 4 12 บวกทดอีก 1 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 3 1 เป็น 3 บวกทดอีก 1 เป็น 4 ดังนั้นร้านค้ามีดินสอทั้งหมดเป็นไงคะ 432 แท่ง ตอบ ร้านค้ามีดินสอทั้งหมด 432 แท่งนั่นเอง ทีนี้มาดูความสมเหตุสมผล 3คูณ100 เท่ากับ 300 จำนวนที่มากกว่า 100 ก็คือ 200 3คูณ200 เป็นไงคะ คูณในใจนะ 600 เอ๊ะ 456 อยู่ระหว่าง 300 กับ 600 ไหม มากกว่า ดังนั้นคำตอบของเราก็คือไง 3คูณ144 มีความสมเหตุสมผล แล้วก็คือมีค่ามากกว่า 300 นั่นเอง ก็คือ 3 มันคูณ 100 ไง มากกว่า 300 ไหมคะ มากกว่า เอามาดูหน้า 264 ตัวอย่างต่อมานะคะ ดูไปพร้อมๆกัน แม่ซื้อน้ำดื่มแพ็คละ 12 ขวด จำนวน 48 แพ็ค แม่ซื้อน้ำดื่มทั้งหมดกี่ขวด เราทำการวิเคราะห์โจทย์กันนะ วิเคราะห์โจทย์ มีโจทย์ถามกับโจทย์บอก โจทย์ถามก็คือประโยคที่มีคำว่ากี่ ก็คือแม่ซื้อน้ำดื่มทั้งหมด กี่ขวด โจทย์บอกอะไรก็ที่เหลือก็คือสิ่งที่โจทย์บอกก็คือแม่ซื้อน้ำดื่มแพ็คละ 12 ขวด ซึ่งมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ จำนวน 48 แพ็คนั่นเอง หาคำตอบได้อย่างไร น้ำดื่มเนี่ย 48 แพ็คเนี่ย แต่ละแพ็คมี 12 ขวดเท่ากัน ถ้ามันไม่เท่ากันนักเรียนจะซื้อไหมคะ ไม่ซื้อนะคะ อาจจะโดนพ่อค้าโกงได้ ดังนั้นแต่ละขวดแต่ละแพ็คก็จะต้องเท่ากันนั่นเอง ถ้าเป็นหัวข้อการคูณมันเท่ากันค่ะนักเรียน ก็นำ 48 คูณกับ 12 ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 48 คูณ 12 เท่ากับจำนวนใด วิธีทำ เอามาคิดค่ะ แม่ค้าซื้อน้ำดื่มแพ็คละ 12 มาเป็นบรรทัดที่ 1 บรรทัดที่ 2 ในแต่ละแพ็คเนี่ยมี จำนวน 48 แพ็คนี้แม่ค้ามี แม่ซื้อน้ำดื่มทั้งหมด เอาจำนวนของเรามาคูณกัน 48 คูณกับ 12 ไปคูณในเศษกระดาษ ได้ 576 ขวดนั่นเอง ดังนั้น แม่ซื้อน้ำดื่มทั้งหมด 576 ขวด คุณครูเคยแจ้งไปแล้วว่าสลับที่กันได้ไหม สลับที่กันได้ ตรงนี้เวลาเราคิดอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็น 48 คูณด้วย 12 หรือ 12 คูณด้วย 48 ก็ได้ ให้นักเรียนทำหน้า 200 201 202 ใน แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม 1 นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วถ่ายรูป อย่าลืม เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่เขียนก็ให้ พิมพ์นะคะนักเรียน ส่งในอัลบั้มวิชาคณิตศาสตร์ครูพรทิพย์ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ